ฟ้าเองแนะนำให้มือใหม่นะ ใครที่เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วโพสต์หกอย่างใช่ไหมคะ เพราะต่อไป Facebook เขาจะไม่ได้ให้เครื่องมือเรามาทีละอย่างทีละอย่างนะคะ เขาจะให้พร้อมกันเลย พร้อมกันในที่นี้ก็คือรวม เป็น สร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ดังนั้น เราก็ต้องลงให้ครบเพื่อที่เราจะได้การสร้างรายได้จากเนื้อหาเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วหลายปีที่แล้วใช่ไหม เขาก็จะทยอยให้ทีละอย่าง เพราะว่าบางคนเน้นการลงภาพนิ่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้โบนัสประสิทธิภาพ ใครที่ชอบทำคลิปนะคะ และก็มียอดวิวดูมีการเข้าถึงคลิปดี เราก็จะได้โฆษณาจากรีวจากคลิปต่างๆ ดังนั้นใครที่ถนัดด้านไหนเขาก็จะส่งเครื่องมือมาให้ทีละอย่างทีละอย่างนะคะ แต่อนาคตนะคะ อันใกล้นี้เขาจะส่ง เนื้อหาอย่างครูฟ้าก็ได้เนื้อหาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำครบนะคะ อ่าหลายคนก็อ้าวแล้วจะลงตรงไหนครูฟ้าแนะนำง่ายๆเลยนะทุกคน หน้าเมนูก็คือหน้าหลักตรงนี้ก็คือบ้านสัญลักษณ์บ้าน อันนี้ก็คือหน้าหลักฟีดเขาเรียกว่าหน้าฟีดนะคะ อ่าให้เราสังเกตตรงนี้ค่ะ บวกนะคะ บวกเรากดเข้าไปเลย เรากดเข้าไปที่บวกนะคะ ข้างบนเขาจะขึ้นว่าอย่างไรบ้างนะ โพสต์ อ่าคำว่าโพสต์นะคะ ตรงนี้นะคะ ไอคอนตรงนี้นะ ไอไอคอนตรงนี้นะคะ โพสต์ก็คือ ลงภาพนิ่ง ข้อความ คลิปสั้น คลิปยาวนะคะ ลงได้สี่อย่างเลยนะคำว่าโพสต์คำว่าโพสต์คุณสามารถลงได้สี่อย่างจิ้มเข้าไปนะคะคำว่าโพสต์ปุ๊บ เราก็จะพิมพ์ข้อความได้ เราก็จะลงภาพนิ่งได้ เราก็จะลงคลิปสั้นได้ คลิป stream ได้สามนาทีบวกนะคะ คลิปสามนาทีบวก อ่า แล้วปุ่มต่อมานะคะ story เราก็ลง story หรือใครจะตั้ง story อัตโนมัติก็แล้วแต่ละช่องเลยนะคะ อย่างครูฟ้าก็เลือกลงนะ อ่า แล้วก็คลิป reel นะคะ เราก็จิ้มที่คลิป reel ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดก็คือถ่ายทอดสด แล้วก็ตอนนี้เขาเพิ่มมาค่ะ เอ ไอ ตอนนี้เขาเพิ่ม เอ ไอ มานะคะ ใครที่ยังไม่สร้าง เอ ไอ นะ ไปสร้างเลยนะคะ เราจะได้ ตามทันกระแสนะคะ ทันกระแสครูฟ้าได้ทำวิธีการสอนการสร้าง เอ ไอ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมือใหม่นะ อันนี้ก็เรากดเข้าไปที่ เอ ไอ นะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราสร้าง เอ ไอ ของเราที่ไม่เหมือนใคร เอ ไอ ของเราต้องไม่เหมือนใคร อย่างตัวอย่างเช่น ถ้าเราแบบ ช่วยแก้ เอ ไอ ของเราอ่ะจะช่วยแก้ปัญหาอะไรใครได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบแบบไหนเราก็สร้าง เอ ไอ ของเราเป็นแบบนั้นนะคะ ไปดูวิธีการที่ playlist ของครูฟ้าได้นะสำหรับสร้าง เอ ไอ นะคะ อ่านี่แหละก็คือ ทำไมเราต้องโพสต์ทั้งหกอย่าง เพราะว่าเราจะได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา เขาไม่มีแจกทีละอย่างแล้วจากโพสต์แต่ภาพนิ่ง ก็จะได้เฉพาะโบนัสใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ปรับตัวนะคะ ถ้าเรายังไม่ปรับตัวยังทำเดิมๆ บางคนก็ถนัดแต่ภาพนิ่ง เราก็จะภาพนิ่ง ภาพนิ่งอย่างเดียว เราอาจจะไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ หรือบางคนก็ ถนัดคลิปอย่างเดียวคลิปรีลเพราะว่ามีรายได้เข้าเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อ่า หรือว่าแบบชอบถ่ายคลิปไม่ไม่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายคลิปคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แบบมันได้ยอดวิวดีนะคะ เราก็จะไม่ครบนะคะ ไม่ครบองค์ประกอบดังนั้น อ่าแนะนำง่ายๆ ไม่ต้องไปเฮ้ยจะโพสต์ตรงไหน หลายคนก็จะบอกหลายคนยังไม่เข้าใจว่า คลิปสั้นโพสต์ตรงไหน คลิปสามนาทีบวกโพสต์ตรงไหน บางคนไปโพสต์เฉพาะช่องรีวอย่างเดียวนะคะ ช่องรีวอย่างเดียว ดังนั้น แนะนำแล้วนะ โพสต์ คำว่าโพสต์ โพสต์ข้อความได้ โพสต์ภาพนิ่งได้ โพสต์คลิปสั้นได้ โพสต์คลิปยาวได้นะคะ อันนี้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะ แค่จิ้มที่เดียวเลยค่ะ บวกตรงหน้าฟีดเลย สามารถโพสต์ได้ทุกอย่างให้เราเลือกให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหาไวๆนะคะ ครูฟ้าน่ารักหรือว่าฟ้าน่ารักสายลมที่หวังดี